ต่อครับ เห็ดปวกตาบใหญ่ครับ มาชิมเลยครับ สวัสดีครับ ป่าแชนแนลครับพี่น้องครับ มื้อนี้ได้เห็ดปวกมาครับพี่น้องครับ เบิ่งแน่ล่ะพุ้น เฮ็ดหยังกินดีครับ แกงแล้วครับเนาะ เดี๋ยวสิแกงเห็ดปวกครับผม พร้อมแล้ว ลุยเลยครับผม แกงเห็ดปวกครับพี่น้องครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเฮาสิมาตำเครื่องก่อนครับ เครื่องนี่ก็สิมีตะไคร้นะครับ แล้วก็พริกครับผม ตำเลยครับ ตำละเอียดจักหน่อยครับ แล้วก็ใส่หอมแดงไปนำครับผม ตำพอละเอียดแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิไปข้างหม้อแกงเห็ดกันครับผม ไป พร้อมแล้ว ลุยเลยครับ ไป อันนี้เฮาตำมาเมื่อกี้นี่ เฮาก็ใส่ไปเลยครับ ภายในหม้อนี่ก็สิมีบักบวบครับผม บักบวบแล้วก็เห็ดปวกครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็ดปวกครับ เดี๋ยวก็ใส่เครื่องปรุงปลาแดกจักหน่อยครับ แล้วก็ใส่น้ำเอาเจาะไว้เลยครับนี่ เดี๋ยวพร้อมแล้วก็ใส่ผงชูรสจักหน่อยครับ ส่วนประกอบครบแล้วก็ตั้งไฟเลยครับ เตาฟืนเราครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวกะว่าตอนนี้เห็ดหลายอยู่ครับ เกือบเต็มหม้อ เดี๋ยวพอดีน้ำมันเดือดมันหยังมันก็สิค่อยยุบลงจักหน่อยครับพี่น้องครับ ตั้งไฟไปสักพักครับ โอ้ กำลังเดือดครับพี่น้อง นี่ครับ แกงเห็ด เห็ดปวก เห็ดดอกใหญ่กับเห็ดปวกนะครับ เห็ดปวกอีหยังก็เขาเอิ้น นี่ครับ ดอกใหญ่นี่เห็ดปวกตาบครับพี่น้องครับ กับเห็ดปวก ข้าวดอครับพี่น้องครับ นี่ครับ แกงใส่บักบวบครับ กำลังเดือดครับ โอ้ พี่น้อง เดือดแล้วครับ ควันฉุยเลยครับ เดี๋ยวเรามาซิมมันกันก่อน ซิมมันรสชาติก่อนว่ามันเป็นแบบใดครับ มันสุกบ่ครับ เห็ดสุกบ่ แล้วก็บักบวบสุกบ่ครับ ก็ดีอยู่ โอ้ นัวดีอยู่พี่น้อง บัดนี้นี่ขั้นตอนสุดท้ายเราใส่ใบแมงลักครับ หรือว่าผักอีตู่ครับผม เป็นอันเสร็จพิธีครับ เรียบร้อยครับ แกงเห็ดปวกครับ ใส่บักบวบครับ พร้อมรับประทานครับผม เรียบร้อยครับ แกงเห็ดปวกครับพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิมากินกันครับ กินข้าวนำกันเด้อครับ แกงเห็ดปวกข้าวดอกับเห็ดปวกตาบใหญ่ครับ
ว้าว
ชิมเลยครับ นี่ครับ อ่ะ ฮ้อนๆ นะครับพี่น้อง เป่าก่อน เห็ดปวกตาบใหญ่ เดี๋ยวให้มันเย็นจักหน่อยก่อน ลวกปาก นี่ครับ มาครับ กินข้าวนำกันครับพี่น้อง เป่าก่อนเด้อ ฮ้อน โอเคครับพี่น้องครับ อย่าลืมนะครับ มีโอกาสไปหาเห็ดปวกมาแกงลองเบิ่งครับ เขาสิออกช่วงประมาณจักหน้าฝนนี่แหละครับ เอาๆ แหน่จักหน่อยครับ หากินฤดูกาลละครั้งครับผม เอาๆ เขายังสิออกดีครับ สำหรับมื้อนี้ก็อย่าลืมนะครับพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ไว้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ กินข้าวนำกันครับผม ใส่บักบวบ